อาลัยนักรบชุดเทา สี่ร้อยแปดสิบแปด ราย หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับรอบรับรองเดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักรบชุดเทาของเราเสียชีวิต สี่ร้อยแปดสิบแปด รายครับ สี่ร้อยแปดสิบแปด ราย จากทั่วประเทศเลยนะครับ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เรียงตามตัวอักษรรายจังหวัดเลยนะครับ สำหรับรายละเอียดรายชื่อผู้ที่เสียชีวิตนะครับ จำนวน สิบสี่ หน้ากระดาษนะครับ หมอชาติได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ พี่น้องอสสอสมหรือว่าทายาทสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ไปเช็ครายชื่อได้เลยนะครับ สำหรับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ พี่น้องจะต้องแจ้งทายาท จะต้องดำเนินการส่งรายชื่อส่งหลักฐานให้กับระดับอำเภอระดับจังหวัด โดยเร็วที่สุดนะครับ ท่านก็จะได้รับเงินประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทายาทจะได้รับเงินสงเคราะห์นะครับ แล้วก็เดือนนี้นะครับ สมาชิกอสมที่เป็น สมาชิกฌกสนะครับ ก็จะหักเงินสงเคราะห์ สองร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ จึงแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับรอบรับรองเดือนสิงหาคมนะครับ สมาชิกฌกสอสมเสียชีวิต สี่ร้อยแปดสิบแปด ราย ทายาทจะได้รับเงิน สี่แสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่ บาทนะครับ สมาชิกอสมหักเงินสงเคราะห์ สองร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ จึงแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันสำหรับรายชื่อสามารถดาวน์โหลดใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าที่คอมเมนต์แรกนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่า ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสม หมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ